สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะฮะวันนี้นะฮะอยู่กับผมเช่นเดิมนะฮะที่ที่เดิมเลยนะฮะวันนี้ผมมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะมาพาแนะนำนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ All New Fortuner นะครับปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับสองคันนี้นะฮะมีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะครับ ไมล์น้อยด้วยแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับเจ้าตัว Fortuner นะครับตัว ตัว All New นะครับสามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะฮะสองคันนี้น่าใช้งานมากนะครับเป็นรถบ้านด้วยนะครับไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว All New Fortuner นะครับ สองจุดแปด นะฮะดีเซลสองสองคันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ดูให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยแล้วก็สองคันนี้ราคาเพิ่งปรับลงนะครับเพิ่งปรับลงนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับนะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณเท่านั้นเองนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่ไปชมนะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูคันแรกกันก่อนนะเป็นตัวขับสองคันนี้เลยนะป้ายทะเบียน สี่ขบเจ็ดสามหนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานครนะครับคันนี้จะเป็นตัว Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี ขับสองนะครับปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะได้เป็นสีขาวนะครับราคาเราเปิดขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแล้วตัวนี้คือได้เป็นตัว ตัว rack นะครับติดมาให้เรียบร้อยรถเดิมเลยไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีในส่วนตัวเครื่องยนต์เกียร์นะครับให้อีก เก้าสิบ วันมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับอย่างคันนี้นะฮะจะได้เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี Projector นะฮะแบบนี้เลยนะไฟต่ำไฟสูงอยู่ในโคมไฟเดียวกันแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับกระจังหน้าได้เป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้า นะครับโฉมนี้เป็นตัวโฉมแรกเลยนะครับโฉมแรกของตัว All New นะครับนะ สวยๆนะตัวเครื่องยนต์รหัสสองเอ้หนึ่ง จี ดี นะครับ หนึ่ง จี ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับอ่าพัดตัวรถด้านข้างบางๆเลยนะครับล้อยาง รัดด้วยกับยาง Bridgestone นะครับ อ่าได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบ นะครับขอบ สิบแปด ดิสเบรกนะครับสวยๆนะครับแบบนี้เลยงามๆนะครับ อ่านี่บันไดข้างจะเป็นสีดำด้านนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกระจกทุกบานนะครับเป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยนะ นี่นะเป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยนะครับ นี่นะครับไม่โฟกัสนะครับ กุญแจ keyless นะครับทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ แบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยังเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ มีตัวนะครับ rack ติดมาให้บนหลังคาเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ Guiding Light นะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ เพิ่มความปลอดภัยในยามกลางคืนนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้ สองจุดแปด ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างนะเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย ไม่มีสนิมไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ มีกล้องถอยหลัง มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกตัวที่สาม แล้วก็ตัวฝาท้ายตัวนี้จะเป็นเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย อ่า นี่นะ สะดวกสบายเวลาแบบ คุณผู้หญิงนะครับ ไปองไปห้างต่างๆนะครับ ไม่ต้องแบบ นะครับ เวลาเราแบกเราก็สามารถแบบกดรีโมทได้เลยนะครับ ตัวรายละเอียดตัวรถนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับหน้าหลังเดิมนะครับนะแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะ เบาะสีนะครับ สีน้ำตาลนะครับ น่าจะเป็นคนเก่าเขาทำมานะครับนะ เหมือนจะหุ้มมาใหม่นะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า เดิมๆรู้สึกว่าจะเป็นสี สีไข่ สีเปลือกไข่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ เบาะจะเป็นสามแถวแบบนี้แอร์ราวแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวรถสวยๆ สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้นะครับ เป็นประตูไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับตัว สองจุดแปด วี ขับ สอง ปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวรถเนี่ยสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ แล้วก็สีขาวค่อนข้างหายากเลยนะครับ มาดูภายในกันนะฮะแผงประตูด้านหลังนะครับ แบบนี้เลย นะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ มี welcome light มาให้นะครับ ตัวตะคงตะเข็บเบสอาร์ตนะครับเดิมๆนะครับ เราการันตีการันตีแน่นอนในส่วนตัว body โครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ลูกค้านำไปตรวจสอบเจอนะครับ สามารถขับมาคืนได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะฮะมี power outlet มาให้นะครับ คันนี้ติดจอมาให้ด้วยนะครับ ขนาดประมาณ สิบ สิบสี่ นิ้วนะฮะประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับ นี่พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีมาให้หมดเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวขับสองนะครับ เป็นตัวขับสองกุญแจ keyless นะแบบนี้เลย กุญแจ keyless แบบนี้เลย แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ถ้าปี สิบเจ็ด ขึ้นไปจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับนะเบาะสวยๆเลยนะครับ เป็น push start ไมล์หลักหมื่นด้วยคันนี้นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับพวงมาลัยสวยๆ ไมล์ห้าหมื่น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโล อันนี้คือจากศูนย์เลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงาน ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี Bluetooth นะครับ มีระบบ T-Connect ต่างๆ มาให้ L Auto นะครับ Traction Control ต่างๆ มีมาให้ครบ เกียร์ Auto นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ อ่า นี่เลย Eco Mode Power Mode ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ มีคูบงคูบล็อกมาให้นะฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับ เป็นตัวขับสองนะครับโฉมแรกเลยนะครับ อ่า นะครับ ใครสนใจคันแรกนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด วี ขับสอง ปี สองพันสิบหก นะครับ ไมล์ห้าหมื่น กว่าโลนะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ นี่สนใจซื้อสดจากไฟแนนซ์นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันที่สองกันต่อนะครับ เป็นตัว Fortuner สองจุดแปด วี นะครับ Sigma โฟร์ นะครับ โฟร์ Wheel Drive Kia Auto ปี สองพันสิบหก เช่นเดียวกันนะครับนะราคาไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ คันนี้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นสีขาวเหมือนกัน ปี สองพันสิบหก เหมือนกันนะครับ รถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ ได้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ในส่วนตัวออปชันต่างๆ เหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกันเลย ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ ไฟต่ำไฟสูงอยู่ในหลอดเดียวกัน มีไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าต่างๆเหมือนกันเลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะฮะ เก้าห้าหกศูนย์ นะจำไว้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นขับสี่นะครับ ตัวรถการันตีไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ รับประกันบอดี้โครงสร้างตัวรถให้นะครับ นี่คันนี้รัดด้วยกับยางนะครับ สกอร์เปียนนะครับ เป็นยางใหม่แล้วนะฮะ ขอบ สิบแปด นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับ กระจกต่างๆยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับนะกระจกพับไฟฟ้ามี roof rack มาให้ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้กุญแจ keyless เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะฮะด้านหลังจะเป็นอ่า drum นะครับ ถ้าปี สิบหก นะฮะด้านหลังเป็น drum ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ Guiding Light แบบนี้เลย อ่าสวยๆนะครับเสาสัญญาณแบบ shark fin นะครับ นี่กันชนต่างๆ สวยๆนะครับยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับเพื่อนๆนะช่วงล่างเดิมๆนะครับ กระจกก็เป็นไฟฟ้ามีโลโก้ Sigma โฟร์ติดมาให้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย นี่นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับน็อตต่างๆ ไม่มีขยับนะ คือเจ้าของเก่าเขาถอดเบาะแถวที่สามออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ให้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปใส่ให้นะครับ เบาะภายในจะเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลย สวยๆนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะฮะสามารถเข้ามาชมนะครับ พาชงพาช่างมา มาดูได้เลยนะครับ มาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นี่ภายในก็จะได้เป็นสีดำตัดเบจเอ๊ะตัดสีครีมแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ด้านในนะครับเป็น ที่วางแก้วน้ำแบบนี้เลยนะครับ มี power outlet นะครับ มีในส่วนของตัว ที่เสียบชาร์จแบตนะครับ มีมาให้พร้อมแล้วก็ตัวแขวนของนะครับ รองรับน้ำหนักประมาณ สี่ กิโลนะครับ แล้วก็ไฟต่างๆนะครับ Air Auto นะครับ นะครับ ด้านหน้าพวงมาลัย Multifunction Cruise Control Paddle Shift มีมาให้ครบเครื่องเลยนะครับ ครบเครื่องเลยนะครับจบภายในคันเดียวนะครับเพื่อน นะคันนี้สวยๆนะครับกุญแจ keyless นะครับ นี่แผงประตูกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับอ่ามีเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ push start ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะครับ อ่านะครับผมนี่เลยนะครับ เครื่องเสียงต่างๆเหมือนกันนะฮะคันนี้ราคาเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวขับ สี่ ใครที่ชอบขับ สี่ ก็แนะนำคันนี้ได้เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบขับ สอง ก็จะเป็นคันแรกเมื่อกี้นะครับ ตัวเครื่องเดิมๆน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ นี่นะครับเบรก เอ บี เอส นะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทเลยนะครับผม นะคางนงทางหน้าต่างๆ ไม่มี นะครับ ไม่มีแบบชนมาแน่นอนการันตีนะฮะคันนี้สวยๆนะครับผม นี่เลยนะฮะอ่ายังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ตัว ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ All New สองจุดแปด วี นะฮะทั้งสองคันนี้นะครับ เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ดู ได้เลือกใช้รถว่าจะได้เป็นขับ สอง หรือว่าขับ สี่ นะครับ ตัวขับสองนะครับเป็นป้ายทะเบียน เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ ตัวขับ สี่ จะเป็นป้ายทะเบียน เก้าห้าหกศูนย์ นะครับ ราคาแตกต่างกันไม่เยอะอย่างขับ สอง แปดเก้าเก้า นะครับ ขับ สี่ อยู่ที่ เก้าหนึ่งเก้า นะครับ ชอบคันไหนยังไงก็กิงกลางกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ก่อนจากกันนะครับผมก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว All New Fortuner สองจุดแปด วี ขับ สอง แล้วก็ สองจุดแปด วี ขับ สี่ ทั้ง สอง คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก เหมือนกันเลยนะครับอ่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมาชมกันคลิปหน้าว่าจะพาไปชมรถรุ่นไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ